พลูคาวนะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ค่อยได้เห็นจากคุณหมอเส็งนะคะเพราะว่าคุณหมอไม่เคยได้พูดเท่าไหร่วันนี้ก็อยากมาแบ่งปันสำหรับคนที่ตกขาวกิน X2 X1 แล้วยังไม่หายนะคะวันนี้คุณหมอก็อยากมาเพิ่มเติมคือถ้ากิน2ตัวนั้นยังไม่ดีขึ้นมากเท่าไหร่ให้เอา X2 นะคะคู่กับพลูคาวให้ทานคู่กันนะคะอาการตกขาวจะหายเร็วมากถ้าคนไหนที่ทาน X2 ตัวเดียวแล้วยังไม่หายนะคะให้คู่กับพลูคาว พลูคาวตัวนี้นะคะดีมากๆเลยนะคะเป็นชนิดที่ ขวดใหญ่แต่มีราคาที่ย่อมเยาที่สุดในบรรดาขวดใหญ่นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ราคาถูกที่สุดในบรรดาขวดใหญ่นะคะแต่อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่ สำหรับคนที่ตกขาวกิน X1 X2 แล้วยังไม่หายให้ทานตัวพลูคาวควบคู่กันไปด้วยนะคะพลูคาวของคุณหมอเส็งนะคะจะมีผงกระชายดำผสมเข้าไปด้วยนะคะ จะมีผงกระชายดำนะคะจะมีพลูคาวจะมีเมล็ดเก๋ากี้นะคะตังกุยนะคะแล้วก็ผงปักกี้นะคะปักคีนะคะน้ำตาลเล็กน้อยนะคะแล้วก็ทานควบคู่กันกับ X2 หรือ X1 นะคะผิวของท่านจะละเอียดเร็วมากนะคะถ้าผู้ชายทานนะผิวจะเกลี้ยง ละเอียดนะคะคือถ้าใครที่ทาน X1 X2 แล้วยังไม่หายยังไม่ดีขึ้นเลยให้เอานี้เข้าไปด้วยแล้วผิวจะเกลี้ยงนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่ได้มาพูดเรื่องนี้เท่าไหร่คือพลูคาวอาจจะไม่ได้พูดแล้วหลายๆคนก็ไม่รู้ด้วยว่าผลิตภัณฑ์หมอเส็งมีพลูคาววันนี้ก็อยากมาแบ่งปันเพิ่มเติมนะคะ สำหรับคนที่อยากทานหลักขวดใหญ่แต่อยู่ ระหว่างที่ราคาที่ย่อมเยา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ราคาถูกที่สุดในบรรดาขวดใหญ่นะคะพันต้นๆนะคะพันต้นๆนะคะจากหลายๆขวดมันจะ 2,000 ขึ้นถ้าเป็นขวดใหญ่นะคะ 2,000 ขึ้นหมดเลยแต่ตัวนี้พันต้นๆนะคะแล้วก็ทานดีด้วยนะคะเรื่องผิวพรรณได้เรื่องของความลื่นความเนียนของผิวพรรณของเรานะคะตัวนี้บำรุงเลือดด้วยนะคะเลือดจางอะไรพวกนี้ทานได้หมดนะคะบำรุงเลือดบำรุงร่างกายให้แข็งแรงนะคะตัวนี้แหละค่ะที่วันนี้อยากมาแบ่งปันนะคะเพราะว่า ถ้าเรารู้สึกว่าเรารู้สึกเซเซหรือว่าเลือดน้อยให้ทานพลูคาวควบคู่เข้าไปนะคะจะรู้สึกว่าร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นนะคะอาจจะมีคนพูดถึงน้อยมากในเรื่องของพลูคาวนะคะส่วนมากจะคุยเป็นเรื่องของตัวอื่นมากกว่าวันนี้ก็มาแบ่งปันสำหรับพลูคาวถ้าเกิดมีใคร อยากสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่า มีใครที่อยากจะลองทาน หลักพันต้นๆนะคะหลักพันนะคะแล้วต้องการเห็นผลนะคะคือพลูคาวนี่แหละที่เป็นขวดใหญ่นะคะ750 ml นะคะคือขวดใหญ่เลยแต่ ราคาย่อมเยานะคะคือไม่แพงเกินไปนะคะ คือคุณหม่อมชอบพูดแต่นะคะก็มีคนแซวตลอดนะคะ แต่นะคะเขาก็จะแซวเราตลอดในเรื่องของคำพูดของเราในเรื่องของแต่นะคะก็มันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเรานะคะวันนี้ก็มาไม่นานนะคะก็จะมานี่แป๊บเดียวตอนแรกกะจะมาแค่เรื่องกาแฟนะคะแกะเรื่องกาแฟเพราะมีคนถามเรื่องกาแฟมาว่ากาแฟมีกี่ตัว แล้วก็มีสูตรอะไรบ้างนะคะก็มีอย่างที่บอกจะมีสูตร1กับสูตร2นะคะสูตร1ผสมบำรุงร่างกายสูตร2นะคะสูตร2ผสมขมิ้นชันนะคะแล้วก็กาแฟกระป๋องนะคะ กาแฟกระป๋องแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ พกพาสะดวกไปไหนก็สามารถพกพาได้แล้วก็ทานดีอยู่ได้ทั้งวัน ไม่รู้สึกเหนื่อยไม่รู้สึกเพลียกระป๋องเดียวตอนเช้าอยู่ถึงเย็นเลยนะคะหรือว่าใครกำลังขับรถไปไหนมาไหนนะคะรู้สึกเหนื่อยเพลียให้เอากาแฟหมอเส็งทานคู่กับยาหอมนะคะท่านจะดีมากนะคะท่านจะมีกำลังฟื้นฟูได้เร็วมากนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันนะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวโอกาสหน้ากลับมาใหม่นะคะวันนี้ขอบคุณนะคะที่ฟังตอนนี้หรือว่าฟังย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ